เป็นความกังวลของคุณครูนะคะ ล่าสุดมีครูที่จังหวัดขอนแก่นเป็นครูเป็นครูประจำโรงเรียนในจังหวัดเลยนะคะเขาก็ได้พบ ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะขอให้มีการจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้กังวลว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณครูได้รับวัคซีนเนี่ยน้อยเหลือเกินแล้วกลัวว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ค่ะ ตัวแทนครูจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเข้าพบนายจารึกเหล่าประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นขอให้มีการจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หลังจากครูทั้งโรงเรียนได้รับการฉีดวัคซีนไม่ถึงสิบคน ตัวแทนครูบอกด้วยนะคะว่าช่วงก่อนหน้านี้กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายให้ครูได้รับการฉีดวัคซีนร้อยละเจ็ดสิบก่อนที่จะมีการเปิดเรียนแต่จนถึงวันนี้จนถึงตอนนี้ครูในโรงเรียนที่มีอยู่กว่าสองร้อยสี่สิบคนได้รับวัคซีนไม่ถึงสิบคน ทำให้เกิดความเป็นห่วงนะคะว่าสัปดาห์หน้าที่จะเริ่มเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบนักเรียนครูจำนวนกว่า สามพัน คนจะเสี่ยงต่อการเกิดคลัสเตอร์ใหม่หรือไม่ก็เป็นคำถามนะคะซึ่งเมื่อสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รับคำตอบว่าให้รอไปก่อนเพราะว่าต้องทำตามขั้นตอนไปฟังเสียงของครูโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะ
เราเราก็ไม่อยากจะสร้างคลัสเตอร์ใหม่อยู่แล้ว ทีนี้ ครูเราก็น่าจะสองสามร้อยคนอยู่แล้วครับ ทีนี้ก็เพิ่งได้โควต้าไปเมื่อวาน ยี่สิบ โดส ก็เลยรู้สึกแบบ ถ้าสมมติว่า ก็อยากอยากมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่ายังไงจะจะมีโอกาสจะจะได้เพิ่มเติมอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าพอโรงเรียนเราคือโรงเรียนกลางเมืองแล้วถ้าสมมุติว่าเราเราเราความพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ควรจะต้องได้รับการฉีดของครูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเราจะ
นี่ก็เป็นความกังวลนะคะของคุณครูในโรงเรียนค่ะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้มีการแถลงว่าต้องฉีดวัคซีนในกลุ่มครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้ทันก่อนเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่งมิถุนายนคือเขามีความตั้งใจนะคะว่าอยากจะให้คุณครูและบุคลากรได้รับวัคซีนก่อนเพื่อที่จะได้มีภูมิคุ้มกัน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนื่องจากเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนที่ติดโควิด สิบเก้า ได้รับเชื้อมาจากสองแหล่งก็คือหนึ่งฝั่งของผู้ปกครองและอีกฝั่งหนึ่งก็คือครูนะคะซึ่งปัจจุบันจำนวนนักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หกมีประมาณแปดล้านคนนับว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีความเสี่ยงจึงสมควรให้มีการฉีดวัคซีนในกลุ่มครูและบุคลากรในสถานศึกษาเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันก่อนโรงเรียนเปิดเทอมค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความกังวลนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจำนวนครูบุคลากรรวมทั้งนักเรียนเนี่ยเยอะจริงๆถ้ามีการติดเชื้อขึ้นมานะคะอาจจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ได้